สำหรับในคลิปนี้นะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหา ไอ ดี นั่นเองแล้วแบบเฮ้ย ไอ ดี นู้นหรือ ไอ ดี นี้ดีอะไรเงี้ยแบบ ไอ ดี หนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่อะไรก็ว่าไปครับเพราะว่ามันเลือกกันไม่ถูกจริงๆเนาะในงบเท่าที่มีแบบเท่ากันโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาตอบให้แล้วกันเนื่องจากว่าเป็นมุมมองของผมเท่านั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่สะดวกเลยผมจะตอบก่อนว่าถ้าเป็นผมโอเคไหมผมจะตอบแบบนี้ถ้าเป็นผมนะโอเคนะย้ำนะให้เข้าใจตรงนี้กันนะคือไม่ใช่แบบลงเอ้ยพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาด่าผมทีหลังผมเลยบอกว่าถ้าเป็นผมโอเคนะงั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยครับอันนี้คือรูปที่หนึ่งอ่ะหลักๆคือมีอะไรโอเคมีคิซารุครับมีแชงค์ครับมีไคโดโร่ครับเศษมี สองพัน ครับและบวกเพชรอีก สามพัน แน่นอนครับว่ามีสิทธิ์สูงมากๆที่ ไอ ดี นี้จะสามารถเปิดตัวที่ห้าและหกได้ด้วยอ่าดังนั้นหมายความว่าเฮ้ยอาจจะได้ครบเลยใช่ไหมคำตอบก็คือใช่แน่นอนครับอันนี้คือ ไอ ดี แรกโอเคปะ ไอ ดี ต่อมาครับคือว่ามันไม่มีเพชรอ่ะมันมันต่างกันที่ตรงนี้เพชรไม่มีจริงๆแต่ทีเนี้ยคุณลองดู อี เอ็กซ์ ที่มีครับเฮ้ยมีกราฟมีโรเจอร์เห็นไหมมีน้องงูมีคุซันมียามาโตะและฟี่เนื้อเฮ้ยถ้าเป็นผมอะเอา ไอ ดี ไหนดีวะ เนื่องจากว่า ไอ ดี แรกที่มันดีตรงที่ว่าอ่าซื้อไปปุ๊บคุณจะสามารถได้ตัวห้ากับหกอย่างแน่นอนกับ ไอ ดี ที่สองถ้าซื้อมาเนี่ยตัวห้ากับหกอ่ะไม่ได้แน่ๆแต่สิ่งที่ได้ก็คือ อี เอ็กซ์ เท่าที่มีตามที่เห็นณตอนนี้เลยคำตอบของผมเวลาเลือกจะเป็นแบบนี้ครับเราจะนับจากมูลค่าเพชรอ่าย้ำที่มูลค่าเพชรก่อนนะดังนั้นเดี๋ยวคุณลองดูรูปเพชรในการการันตีเนาะซึ่งผมยังไม่ได้ปรับแก้นะแต่มันก็ประมาณนี้แหละอ่ะเพื่อนๆลองนับเพชรดูครับว่า สำหรับ ไอ ดี หนึ่งกับสองอ่ะ ไอ ดี ไหนเพชรมากกว่าคือเอา ไอ ดี นั้นอ่านี่คือคำตอบที่ผมให้ได้นะณตอนนี้นะเอาล่ะแต่ทีเนี้ยมันมีคำถามต่อว่ามันอยู่ที่คุณเล่นสายไหนด้วย ดังนั้นเนี่ยมันต้องดูที่ว่าถ้าคุณเล่นสายแบบมี อี เอ็กซ์ เล่นตลอดเวลาและไม่ใช่สายปั่นแบบอ่ามันไม่เรียกปั่นสิไม่ไม่ใช่สายสะสม อี เอ็กซ์ อ่ามันมีหนึ่งสายเล่นเล่น meta ตลอดเนาะกับสองสาย อี เอ็กซ์ มันมีกันอยู่สองสายครับถ้าคุณเล่นสายเล่น meta ก็เลือก ไอ ดี แรกครับส่วนถ้าเลือกเฮ้ยสายปั่น อี เอ็กซ์ ก็เอาสองเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณน่ะเล่นแบบไหนชัดเจนยังแต่ถ้าถามผมโอเคผมปั่นสาย อี เอ็กซ์ อยู่แล้ว <laughs> คือถ้าถามผมผมเป็นแนวนั้นอยู่แล้วไงแล้วฟี่เนื้อแม่งไม่มีการันตีกราฟแม่งก็แพงถูกป่ะเออคุซันก็แพงยายามาโตะพันกว่าโอโอเคเราหาไม่ได้ ปัญหาหลักคือฟี่เนื้อครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่ารอบนี้มันจะการันตีให้อีกไหมถ้ามันมาก็ยังไม่รู้อีกนะมันอาจจะบัฟช่วงสิ้นปีก็ได้พอบัฟเสร็จปั๊บชิบหายแม่งมาแม่งแม่งไม่มีการันตีอีกแล้วอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะตอบยากมากๆครับสำหรับตัวละครฟี่เนื้อนะผมเลยตอบไม่ได้ยิ่งแบบตัวไม่มีการันตีเลยอ่ะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้าสมมติคุณเอา ไอ ดี เนี้ยเล่นเป็น ไอ ดี หลักคุณลองกลับไปดูที่ ไอ ดี แรกนะเป็น ไอ ดี หลักแล้วสมมติฟี่เนื้อมาแม่งไม่การันตีอีกแล้วอ่ะถ้ากับ ไอ ดี นั้นอ่ะถ้าไม่มีฟี่เนื้อเหมือน ไอ ดี ผมอ่ะถ้าไม่มีคือผมข้ามยาวเลยนะเนื่องจากว่าอะไรมันไม่มีการันตีไงเพราะตราบใดที่ไม่มีการันตีกูกูไม่สุ่มแน่ๆคือผมจะสุ่มแต่กรณีที่ได้หรือเกลือเราก็ชัดอยู่แล้วไงอ่ะเช่น เซตโต้เว้ยเอ้ยแม่งพันสองหกสิบบาทคือเราก็รู้ยอดแล้วไงพันสองหกสิบคือมันจะไม่เกินนี้แต่ไม่ใช่กับฟี่เนื้อชิบหาย ห้าพัน จะเอาอยู่หรือเปล่าแม่งยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะมีเอ่อตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแปะดูดแหนมสุ่มปะหรือใครสุ่มสักคนนี่แหละ ห้าพัน เพชรไอดีดองแม่งไม่ออกสักตัวมันมีจริงๆนะเว้ยกับตัวโตเดียวที่เล่นไม่ได้อ่ะอ่ะถึงแม้ว่ามันบัฟมาแม่งเล่นได้มันก็แค่ช่วงนั้นเองมันเลยอาจจะไม่เหมาะนั่นเองครับอ่ะหวังว่าน่าจะได้คำตอบกันชัดเจนเนาะแต่ในคลิปนี้มันเป็นคำตอบสำหรับ ไอ ดี ใด ไอ ดี หนึ่งโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะให้มุมมองของผมที่นอกเหนือจาก ไอ ดี ที่แจ้งไปแล้วกันโอเคอ่าอันดับแรกก่อน คุณเล่นสายไหนเมื่อกี้ผมถามไปแล้วนะถ้าสายเล่น meta ตลอดคุณหา ไอ ดี ถูกๆและเล่น meta เลยก็ได้เล่นเสร็จปุ๊บขายต้นปีซื้อใหม่งงป่ะอ่าเปิดตัว legend เปิดเลยเปิดไปเลยฮะเล่นเสร็จขายเล่นสายเล่นขายเล่นขายอย่างนั้นดีที่สุดครับเพราะว่ามันจะไม่เปลืองเงินคุณมากที่สุดแต่หากคุณเล่นสายปั่น ไอ ดี แบบผมเนี่ยก็คือเน้นปั่น อี เอ็กซ์ ถูกไหมดังนั้นยังไงคุณก็ต้องดองอ่าตอนนี้หวังว่าน่าจะเข้าใจกันแบบชัดเจนเนาะอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยตัวเล่น meta เนี่ยอาถามว่าลำบากไหมโอเคใช่ผมไม่ได้เถียงเรื่องนั้นแต่เกมมันก็ค่อนข้างที่จะใจดีเนาะพอเนื่องจากว่ามัน buff ตัวละครมาโอเคอย่างช่วงนี้ผมก็เอาตัวสีน้ำเงินที่เล่นเนี่ยผมก็เล่นจัดเป็นหลักอ่ะอันนี้คือสารภาพกันตามตรงนะผมก็เล่นจัดเป็นหลักคู่กับอย่างเงี้ยถ้าเวลาเล่นจริงผมเล่นอย่างนี้นะก็เล่นไปก่อนเพราะว่าโบอามันก็ดันไม่แปดสิบด้วยมันเลยมีปัญหาหลายๆอย่างครับเพราะว่าสายปั่น ไอ ดี เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ไอ ดี ได้บ่อยๆมันเลยต้องทำการดองเพชรครับและมันจะมีช่วงที่เล่นลำบากและมันก็จะมีช่วงที่เล่นได้ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยไอ้ตั้งแต่คิสรุมาเนี่ยถามว่าผมรู้ตั้งแต่แรกเลยไหมว่าจะลำบากใช่เพราะสถานการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกมันไม่ต่างกับตอนกราฟมาต้นปีมันก็เหมือนกันเออคือต้นปีกราฟมาโอเคกูงานเข้าแล้วแต่ผมก็รู้อยู่แล้วไงว่าอ๋อเนี่ยนะเดี๋ยวประมาณสักสิ้นเดือนหนึ่งต้นเดือนสองเอ้ยเดี๋ยวมีตัวละครมาตัวที่สองและตัวที่สามก็จะมาต่อๆกันเอ้ยเราเอาสองเด้งดีกว่าไอ้แค่แค่แค่เนี้ยซึ่งผมก็บอกไว้ต้นปีก็พูดก็เป๊ะๆมันคือมันก็ตามมันอ่ะสุดท้ายก็ได้มาสองตัวก็แค่นั้นเองก็เหมือนตอนห้าตอนตัวห้ากับตัวหกที่มันกำลังจะมานี่แหละก็เหมือนกันเลยอ่ะโอเคตอนกราฟผมมีแชงเนาะแค่แชงก็คือเล่นเล่นลำบากแหละก็ไม่ได้เถียงแม้ว่ามีไคโดเล่นแบบพังๆแต่แม่งก็ลำบากอยู่ดีและตอนนั้นอ่ะผมไม่มีรุจิด้วยเพราะว่ารุจิกำลังปั๊มเวลร้อยอยู่วิ่งวิ่งตั้งตั้งแต่ได้นะยัดเศษแปดสิบและวิ่งยาวเลยจนเวลร้อยแล้วก็ไม่ได้วิ่งต่อจนร้อยนะมันร้อยตอนต้นปีแต่ซับโซออนก็ไม่ได้ซับโซออนเพิ่งจะมาเล่นได้เองเนี่ยเห็นป่ะมันมีความลำบากครับแล้วก็ผมดันไม่เติมซะด้วยมันก็เลยลำบากอย่างที่เห็นนี่แหละครับดังนั้น ไอ ดี ที่สุดแบบไม่ลำบากคือคุณควรหา ไอ ดี ที่เป็นอย่างเงี้ยไปเลยตั้งแต่ต้นฟูไปเลยอ่ะโดยที่คุณไม่ต้องมาแบบเอ้ยกูต้องทำมันนู้นอันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันบวกกับราคาที่มันจะมาต่อครับเช่นอ่าอย่างช่วงนี้ที่ผมเห็นเนาะต่ำ สี่พัน สิ่งที่คุณจะเจอคือเพชรไม่มี สอง ไม่มีคิสรุครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือซับอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกสีอย่างเงี้ย คุณได้ และมีตัวละคร อี เอ็กซ์ เก่าๆ ที่คุณจะมีที่พอเล่นได้แบบกลางๆ แต่ไม่ได้เล่นสนุก อ่า บอกก่อน แต่ถ้าหากคุณซื้อ ไอ ดี แบบนั้นที่เพชรศูนย์ คุณดองตั้งแต่ตอนนี้ คือคุณทำใจตั้งแต่ต้นเลยว่า คุณจะต้องดองเพชรเพื่อเปิด เจ็ด ปีเท่านั้น ห้ากับหก คือข้าม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ตาม มันก็เลยมีความลำบากไง ชัดเจนยัง ดังนั้นดีที่สุดถ้าถามผมตอนนี้นะ ผมไม่หา ไอ ดี เลย คือถ้าหาเนี่ย ผมก็จะหา ไอ ดี แบบที่มันไม่ไม่มีแต่อ่ะคุณลองดูภาพอันที่สองใหม่ ผมจะหา ไอ ดี ที่เป็นแบบนี้เลย อ่า เอาแบบติดๆมาเลย มันไม่มีแต่ไงใช่ไหม ที่เหลือเนี่ยเอาเพชรติดมาแม่งเลย สามพัน จบ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมแต่ในวงเล็บ สามพัน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ตัว ห้า กับ หก นะ เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า สอง เด้งหรือไม่ โอเค สอง เด้งคุณรอดตัว ชัดเจนนะ สอง เด้งคุณรอดแน่ๆ แต่ถ้าหากคุณไปซื้อในตอนที่แบบมีตัวคิสรุด้วย มีตัว ห้า ด้วย ตัว หก ด้วย อ่าแน่นอน ราคาย่อมแพง แต่ถามว่าถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ย คุณก็สามารถไปหา ไอ ดี ใหม่เล่นได้ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากว่าไอ้รูปที่เขาส่งมาเนี่ย แม่ง ไอ ดี ดองเพชรทั้งคู่เลย ตรงๆ ทั้งคู่เลย เออ แล้วก็ดูดิ อันนึงเวลยี่สิบเอ็ด อันนึงเวลสิบห้า คือมันดองทั้งคู่นั่นแหละ ถามผมน่ะ แม่งไม่ต่างกันหรอก ถ้าเป็นผมนะ รอ ไอ ดี ใหม่ดีกว่า รอ ไอ ดี ใหม่แบบตัวที่หกมาแล้วค่อยซื้อตอนนั้นน่ะ หรืออีกหนึ่งทางเลือก คุณจะซื้อ ไอ ดี แรกก็ได้ และไปหวังลุ้นว่าจะได้ตัว ห้า กับ หก ถ้าได้ เอา ไอ ดี เนี้ยเป็น ไอ ดี หลักเลยก็ได้ เห็นป่ะ ถ้ามันก็เล่นอย่างนี้ก็เล่นท่านี้ได้เหมือนกันนะ และที่เหลือหลังเปิดตัว ห้า กับ หก ได้เสร็จปุ๊บ สมมุติต้องมีครบด้วยนะ ต้องครบนะ เพราะไหนๆหา ไอ ดี ใหม่ทั้งทีเอาให้ครบนะ ผมยกตัวอย่าง ไอ ดี ของผมอะซื้อมา หนึ่งพัน อันนี้ขอยกตัวอย่าง ไอ ดี ตัวเองก่อนนะ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมา หนึ่งพัน ช่วงนี้เลย อ่ะ ผมซื้อหลังจากที่น้องงูเข้ามา ดังนั้นในตอนที่ซื้อเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอา อี เอ็กซ์ ให้ให้ดูก่อน อี เอ็กซ์ ทั้งหมดอ่ะ มีอยู่ที่ เจ็ด ตัวตามนี้ นี่คือ อี เอ็กซ์ ตอนแรก ซึ่งถามว่ามันต่างกับ ไอ ดี ที่สอง ที่เขาส่งมาให้ผมไหม ไม่ต่าง แถม ไอ ดี ของเขาเพชร เอ่อ ตัวละครเยอะกว่าด้วย ประเด็นต่อมาก็คือในตอนที่ผมซื้ออ่ะ ผมมีเพชรติดมาเลย เพราะผมบอกแล้วว่าไหนๆก็ซื้อทั้งที ควรเอา อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาด้วยเลย เห็นป่ะ มันก็จะเป็นคำตอบเดียวกันกับที่คุณจะได้ไง แต่ทีเนี้ย อี เอ็กซ์ มันน้อยเกินไป สำหรับ ไอ ดี แรกอะนะ ถ้าถามผมนะ อี เอ็กซ์ มันน้อยเกินไป ขั้นต่ำๆควรมีสัก สี่ห้า ตัวไหม เพราะมูลค่ามันห่างกันนิดเดียว นิดเดียวเลยอ่ะ แบบ อ่า เพิ่มเซโต้อีกตัวนึงได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันห่างกันนิดๆจริงๆนะ มันไม่ได้ห่างกันมากมายเลยครับ คุณไปหา ไอ ดี อย่างนั้นดีกว่า แล้วทีเนี้ยตัว ห้า กับ หก คุณก็สุ่มไปด้วย สมมุติว่า ไอ ดี ของผมเนาะ ผมยกตัวอย่างละ หากปีที่แล้ว เออ บังเอิญว่าแม่งดวงดีไง รุจิกับแชงได้ก่อนการันตี ก็หมายความว่าผมมีครบ โอเค ไอ ดี นี้กูไปต่อเลย นี่ไง มันเป็นการตัดสินใจว่า เฮ้ย ไอ ดี นี้กูไปต่อได้ละ อ่า แต่สมมติว่าถ้าปีที่แล้ว ผมสุ่มรุจิแล้วสมมติเกลือ แชงกูก็ไม่ออก ผมขายนะครับ อันนี้ยอมรับก่อน ผมขายซื้อใหม่นะ เออ อันนี้เอาก็ตามตรงเนี่ยนะ แต่มันออก อ่ะ มันออกก็แค่ไปต่อ ถ้าไม่ออกซื้อใหม่ ของผมมีเพียงแค่นั้นครับ หวังว่าน่าจะชัดเจนนะ ดังนั้นดีที่สุดณตอนนี้มันมีอยู่สองทางเลือกคือหนึ่งหา ไอ ดี ที่เป็นแบบผมไปเลยแต่มีเพชรติดก็จะเหมือนผมตอนที่ผมซื้อปีที่แล้วใช่ไหมเพชรขั้นต่ำ สองพัน ขึ้นไปก็ได้ก็ยังดีเพราะที่เหลือยังไงมันก็ต้องลุ้นแล้วแหละว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ก็เหมือนที่ผมทำมาแหละก็ลุ้นเหมือนกันถ้าไม่ได้ก็ขายถ้าได้ก็เล่นต่อเนาะอันดับต่อมาอ่ะโอเคมีอีกทางเลือกนึงก็คือตอนนี้เล่น ไอ ดี อะไรก็ได้เล่นๆไปเลยแล้วตอนตัวที่หกมาคุณหาซื้อ ไอ ดี ตอนนั้นที่มีติดมาสามตัวเลยคิสรุตัวห้ากับหกเอาติดไปเลย อี เอ็กซ์ มากกว่านั้นอ้าวก็ยิ่งดีอ่ะสมมติถ้ามันเยอะเยอะกว่านั้นนะนะมันก็ดีอยู่แล้วที่เหลือคุณแค่แค่ลองเพชรหลังจากที่ซื้อ ไอ ดี นั้นมาและเปิดตอนเจ็ดปีสองเด้งตัวสองกับสามแค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยแค่ทำเป็น loop แต่คำว่า loop คุณจะยังทำไม่ได้เพราะเนื่องจาก ไอ ดี ของคุณจะต้องมีตัวละครให้ครบก่อนยกตัวอย่างเช่น ไอ ดี ของผมเนี่ยแม่งไม่มีไคโดโล ชัดเจนนะครับโอเคไม่มีก็ต้องสุ่มไงอ่าดังนั้นหมายความว่าคุณก็ต้องเติมเพชรในการสุ่มไคโดโลไว้ด้วยครับอันนี้คืออย่างแรกที่คุณจะจะต้องเสียนะอันดับต่อมาครับก็คือคุณจะต้องมีในส่วนของตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่เป็น sup ซึ่งไอ้เมื่อกี้ที่พูดอ่ะยังไม่รวมนิกะด้วยนะนิกะก็คือเป็นตัวละครที่เป็น sup ได้ด้วยนะเท่ากับว่าคุณก็ต้องไปดูก่อนว่าคุณจะเอา sup แบบไหนยกตัวอย่างสีเขียวของผมเป็น sup แบบนี้โซออนที่จะทำเล่นจริงๆเนี่ยทำแบบนี้ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ไคโดเนี่ยก็วิ่งอยู่เห็นป่ะเนี่ยดังนั้นถ้าเล่นจริงอ้าวงั้นหมายความว่าผมก็ต้องหาเล่นวิ่งอย่างนี้ใช่คุณก็เลยต้องหา อี เอ็กซ์ ที่มันเป็น sup มาด้วยไงแต่ที่เหลือมันก็อยู่ที่ sup อีกว่าเอ้ยคุณมีงบสักเท่าไหร่แต่ถามผมเนี่ยเอา ไอ ดี แบบไก่ๆอ่ะสามสิบประมาณเนี้ยยี่สิบ สามสิบ อี เอ็กซ์ เยอะๆงบไม่เกิน หนึ่งถึงสามพัน ถ้ามีคุณหา ไอ ดี แบบผมได้เลยนะตอนเนี้ยคุณหาได้เลยอ่าแบบผมเลยนะคุณหาได้เลยแต่ที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นว่าจะมีเพชรไหมหรือไม่มี overboost เท่าไหร่ปั่น overboost เนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะว่าเรามาปั่นเองก็ได้ไอ้ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องซีเรียสเน้นเพชรมาก่อนถ้าถามผมนะเน้นเพชรมาก่อนเออกับ อี เอ็กซ์ หลักๆมีเท่านั้นที่เหลือมาปั่นเอาเองมันไม่ได้ยากนะปัจจุบันแต่ว่าใช้เวลาหนึ่งปีนะต้องบอกก่อนโอเคอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้นะครับสำหรับผมตอบแบบสุดท้ายเลย ถ้าเป็นผมจะซื้อตอนตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวที่หกออกแต่ถ้าคุณซื้อตอนนั้นคุณจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมเพราะทุกคนจะแห่กันไปซื้อแบบนั้น demand supply หวังว่าจะเข้าใจเนาะทุกคนจะแห่ไปซื้อครับมีคิสรุมีตัวห้ากับหก demand supply มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วและถ้ามีสามตัวนั้นบวกกับ อี เอ็กซ์ เยอะๆอย่างนี้ด้วยแม่งก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกเห็นไหมอ่ามันก็เลยเป็นเป็นตัวเลือกไงว่าเฮ้ยหรือว่าตอนนี้คุณหา ไอ ดี แบบที่ผมมีเล่นตอนนี้ก็ได้แต่มีติดคิสรุมาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เจ็ด อี เอ็กซ์ เลยอ่า เจ็ด อี เอ็กซ์ ติดคิสรุมาสักตัวนึงอ่าส่วนที่เหลือเพชรสัก สองพัน เนี่ย work ถ้าถามผมนะอันนี้ work สุดเพราะว่ายังไงมันก็เป็น ไอ ดี ใหม่อยู่ดี ไอ ดี ใหม่ส่วนใหญ่มันไม่การันตีซึ่งในการการันตีผมบอกก่อนว่ามันออก rate เป็นอัตรานะอัตรานะผมย้ำนะนะอัตราในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นผมสุ่มไม่การันตีสองตัวอ่าย้ำก่อนนะแล้วผมสุ่มอีกทีแม่งจะการันตีชัดเจนป่ะอ่าพอสุ่มอีกตัวหนึ่งก็คือการันตีก็คือตัวนี้การันตีตัวเนี้ยการันตี เห็นไหมและรอบนี้ก็การันตีด้วยไอโบกับคูซันการันตีด้วยนะดังนั้นหมายความว่าถ้ามันการันตีติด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 อย่างเงี้ยดังนั้นตัวห้ากับหกผมไม่น่าจะการันตีแล้วมันเรียกว่าเป็น rate ปกตินะถ้าการันตีเยอะๆๆๆๆแล้วมันจะไม่การันตีครับและถ้าไม่การันตีเยอะๆสัก สามสี่ ตัวเดี๋ยวมันก็ต้องการันตีมันเลยเป็น rate ปกติไงโอเคยังแต่ในการสุ่มผมก็บอกไว้แล้วว่าคนที่จะมีเพชร สี่พัน เพราะว่าถ้ามี สี่พัน เนี่ยมันจะทำให้คุณได้หลายเด้ง มันจะแค่นั้นเองและไอ้คำว่าหลายเด้งในที่นี้อาจจะเป็นเด้งที่มี อี เอ็กซ์ ใหม่มาด้วยไหม หรือแค่ตัวเก่าก็เดี๋ยวไปลุ้นอีกหนึ่งทีกันละกันครับอ่ะคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะได้คำตอบไปนะอันนี้คือความเห็นของผมคนเดียวล้วนๆนะถ้าเชื่อก็ตามนี้ได้เลยแต่ถ้าไม่อ่ะลองหาสูตรอื่นเอาละกันนะครับผม